หมดแรง ฝันเห็นแต่ผี ผีที่ที่ตายเป็นเพื่อนกัน ที่ตาย ไอ้สี่แยกสนนน่ะชื่ออะไรชื่อไอ้โลไอ้โล
ครับ อืม
ตายตอนไหนหลวงพ่อ
อุบัติเหตุ
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ชนเขาชนตายเนาะ
นานหรือยังคะ
ครับครับ
นานแล้ว
อ๋อ อันนี้ผีมาหาอย่างนี้เหรอคะหลวงพ่อ
เออ ตั้งแต่นั้นมาโอ้ หมดแรง เมื่อคืนก็ไอ้น้องชายก็มาเฝ้ามาเฝ้า ห้าเก้าตัวเดียว
ให้ห้าเก้า
ห้าเก้าตัวเดียว
เขามาบอกยังไงคะหลวงพ่อ เขามาบอกยังไงคะ
เพราะว่าอายุหลวงพี่ครบห้าเก้า
อ๋อ ในในความฝัน
ในความฝัน
ค่ะ
อันนี้ห้าสิบแปด ขึ้นเอเอเอ สิบเอ็ดมีนาก็ห้าเก้า
ครับ อ๋อตอนนี้เราก็มาพร้อมกับพระอาจารย์นะครับก็จะ
มาซื้อ ว่า
ครบรอบห้าสิบเก้าปีเดือนมีนานี้นะครับ
ลองดู
ปี
ก็ผีเรือล่มนะคะ ก็กำลังจะ
เข้าปีที่สาม
ครบสองปีเข้าปีที่สามนะคะ วันนี้แอดมินก็มาหาหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ช่วงนี้ ตอนนี้มีคนมาที่วัดเยอะไหมคะหลวงพ่อ
มาเรื่อยๆมาเข้าออกเข้าออก
เข้าออกเข้าออก
เออ
มีคนมีโชคกับทางวัดไหมคะ
ไอ้ มี
ก็ยังมีอยู่นะคะ
ตอนในตอนเก้าห้านะอาตมาก็เอออาตมาก็บอกไปเก้าห้า
เก้าห้า อ๋อ ได้มาจากไหนคะหลวงพ่อ
ฝันเอา
ฝัน
ไม่ไม่
พี่สแลก็คือยังคงมาเข้าฝันอยู่นะคะ
ใช่
ตอนนี้ก็ให้ห้าเก้านะคะ
ห้าเก้า
ห้าเก้า
ตรงนั้นให้เก้าห้า
ค่ะ โอ้หลวงพ่อโทรมไปเยอะเลย แผลผ่าตัดยังไม่หายเหรอคะหลวงพ่อ
เอาให้หมอไปส่องดูส่องดูอ่ะ มันเนื้อ แค่อะไรนิด นิดเดียวอ่ะมันแบบแบบขึ้นเป็นตุ่มๆอ่ะ นี่ก็หมอให้ยามากิน
ค่ะ
หลวงพ่อฉันอะไรให้มาระวังเด้อว่า พวกปลาร้าพวกไปจอมปลาอะไรเนี่ย เขาไม่รู้เขาแกงใส่อะไรมาเนาะ เขาก็ตักทีละช้อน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 มาก็ฉัน
ครับผม
นั่นแหละบอกเขาบอกเขาอย่างนั้นแหละ แต่ แต่อย่าไปฉันเยอะแบบ ปลาร้าปลาเลอเนี่ยมันไม่ดีว่า ผมว่าอาตมาจะรู้ได้ยังไงโยมอาตมาเขาหาถวายนั้นก็ชนะนั่นแหละ
ครับ
ฉันไปเลย
เกือบเสร็จแล้ว ตอนนี้เอ่อที่ว่าพญานาคนี้ครบหรือยังคะปัจจัย
ยังเลย ช่างเขา เบิกไปก่อนที่ให้ ท่วมชั้น เอ่อทำข้างบนให้เสร็จชั้น ชั้นสามเนาะ
ค่ะ
อืม เขาเบิกไป ชั้นสองเสร็จแล้วชั้นสามยังไม่เสร็จ
ค่ะ
ช่างเขาไม่ว่างเขาไปทำที่อื่นก่อน
อ๋อ
เขามาเบิกตังไป
ที่ว่าพญานาคนะคะ
พญานาคเขาให้ทำทีหลัง
ทำทีหลัง อ๋อ ทำให้เสร็จก่อนใช่ไหมคะ
แต่เบิกตังไปแล้ว
ช่างที่ไหนคะหลวงพ่อ
บ้านตาเตรียวชื่ออะไรชื่ออนุอนุอนุ
ค่ะ
ที่ทำให้นี่แต่ก่อน
อ๋อ เป็นช่างทำให้ที่นี่
อืมเดี๋ยวก็จะทำที่
เออ เขื่อนเพราะเขื่อน
ท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นลูก
ไถไถ
ไถ
แก้วนะคะของหลวงพ่อ
รอบเขื่อนใช่ไหมครับ
ไถในสวนน่ะ
ก็หลายท่านก็เคยได้โชคมาแล้วนะคะ
ไถสวนแล้วก็ขุดแล้วก็เจอไหนะครับ
เจอเจอไหโบราณ
เจอไหโบราณนะครับ เอามาถวาย
อ่า อ่า
เจอกี่ใบครับนี่หลวงพ่อ
ใบเดียว เสร็จจะเสร็จนะ
อืมเขามาบริ
บางขยง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะแอดมินก็อยู่ที่วัดเทพชัยมงคลบ้านขยองตำบลตาตุ่มอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บรรยากาศ
ตอนนี้นะคะแอดมินก็ได้มากราบหลวงพ่อนะคะแล้วก็ได้ขอ
อันนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันตัวนี้ของมัน
เอ่อด
ไม้เหมือนกันตัวนีู้
ลูกแก้วนะคะแล้วก็ได้เห็นตัวเลขจากลูกแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะค่อนข้างชัดทีเดียวค่ะ
ต่อได้เลยไหม เออ แล้วก้นก้นตัวนี้นะครับนี่ก้นหอยนี่นะครับ
อันนั้นอยู่ที่หายอยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่ในไหนะครับ ตอนนี้เรามา ดูไหนะครับ ตอนนี้ก็ไถมานะครับ ไถแล้วก็เจอไหใหญ่นะครับ พร้อมกับ องค์ประกอบของไหนะครับ เป็นรูปอะไรหลวงพ่อพอจะทราบไหมครับเนี่ย
เรียกมายังไม่รู้เลยโยมเลย
อืมแต่ก็เป็นสำริดเป็น
เออ
ที่เขาปั้นนะครับ เป็นรูปปั้นนะครับ
ใช่ นั่นแหละมั้ง
ตอน
ปั้นดินเผาโบราณนะครับ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินเห็นตัวเลขแล้วค่ะ ค่อนข้างชัดนะคะ ไวมาก สองหกนะคะ สองหก ลงมาอีกลงมาอีกดูในภาพ นี่นะคะท่านผู้ชมก็เป็นเลขสองนะคะ ข้างล่างเป็นเลขหกท่านผู้ชมมองเห็นเหมือนแอดมินไหมคะ ค่อนข้างชัดเลยใช่ค่ะเลขสอง
นี่เลขสองนะฮะ
ข้างล่างเป็นเลขหกนะคะ เนี่ยนะคะ ข้างล่างเลขหกค่อนข้างชัด สองสองหกหรือเปล่าข้างหน้า สองหกเลยค่ะ ชัดมาก ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ
สายตายาว เออมั้งมันสายตาปกติ
พ่อเนาะ
ชัดเลย
อืมแก่กว่าอีกปีนึง ก็มันเป็นรุ่นอยู่ๆเราก็งานเข้ากับไมโครโฟนนะครับ
นี่นะคะเลขหกอันนี้เลขสอง
อาจจะเป็น กับพระอาจารย์บอกว่า
หกกับเก้าตัวเดียวกัน
หกกับเก้าเดียวกัน
ต้องระวังนะคะหกกับเก้า โอ้ชัดมากค่ะท่านผู้ชม สองนะคะ สองนะคะสองสวยเลยแล้วก็หก แต่ระวังนะคะหกกับเก้าตัวเดียวกัน โอ้ยไหมคะนอกจากปวดท้อง
สบายดีแต่หมดแรงแค่นั้นแหละ
หมดแรงไม่ค่อยมีแรง น้องชายมานอนเฝ้าเลยนะคะมาเฝ้าเลย <laughs> ตาสแล พี่เฉลิม
อ๋อน้องชายที่
เสียชีวิตไงผีเรือล่ม
อืม แต่ก็ก็มาเข้าฝัน
ไม่ ไม่งั้นไม่ไม่งั้นอาตมาจะกล้านอนคนเดียวบอกอย่างนี้
วันนี้วันตรุษจีนด้วยนะ
ไม่
นะคะก็เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชม เป็นลูกแก้วให้โชคตลอดเลยนะคะ ก็ใกล้ครบสองปีแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็เดี๋ยว ไปขอโชคผีเรือล่มกันนะคะที่เรือ
ที่จะออก เชิงเพราะเจอเจอไหโบราณ
เดินได้
อ๋อเดินได้แต่ตอนที่ว่าจะมาถวายให้กับทางวัดเนาะไห
ใช่ใช่
อ๋อตอนนี้ก็เป็นเหมือนเดิม ก็แปลกเนาะเป็นเรื่องที่แปลกมาก
ลูกเขาลูกเขาเป็นพระก็ตาย
เพราะว่าเก็บไว้ไหอาถรรพ์อยู่ที่ไหนก็ไหอาถรรพ์ก็อย่าเก็บเป็นของส่วนตัวเนาะสมบัติของชาติ
ใช่
นำมาถวายให้กับทางวัด แหละ
อืม
พี่นิว ก็เป็นไหโบราณนะคะ ไหใบนี้ก็พบที่บ้านอังกอร์นะคะแล้วก็นำมาถวายให้กับทางวัด
อันนี้เขาเรียกลูกแก้วอะไร นี่นะครับก็ ก็ต้องมาชมนะครับว่าเรา แต่ละคนนะครับมองเห็นเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ
ที่ใต้
ค่ะ เขามายังไงคะหลวงพ่อ
เพื่อน เขา ถือกระเป๋ามาขอเหล้าอะไรกินมั่วหมด
มาขอเหล้าหลวงพ่อ
อืม ขอเหล้ากินเพื่อนที่ตายไปที่สี่แยกสนวนนะ
ค่ะ
ที่มาใส่ที่รถมาใส่ชนตายไอ้ที่รถ ชนตาย
ค่ะ
มาใส่บ้านขยอง เห็นมันถือกระเป๋ามาเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนแถวนี้ ฝัน เองมาทำไมมามาหาหลวงพี่นั่นแหละ ขออะไร โอ้อยากกินอยากกินอะไรอยากกินเหล้า บอกญาติเขาก็ไม่สนใจญาติเขาก็ไม่มี
คนบ้านสนวนเนี่ยเหรอคะ
คนบ้านขยอง
คนบ้านขยอง
เชื่อโลยรัว
ค่ะ มาขอเหล้ากิน เขาคงหิวนะคะหลวงพ่อ
เออ มันกับไอ้อะไรสาวทุ่มทองอ่ะ
ที่ตายล่าสุดใช่ไหมครับ
มากับสาวผมทอง
สาวทุ่มทองอ่ะชื่อชื่ออะไรชื่อเอิร์ธชื่อเอิร์ธไอ้เอิร์ธ
สาวทุ่มทองอ๋อ ค่ะ อ๋อ ที่ว่าเด็กด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ที่ไม่ใช่นี่ที่บ้านขยองเนี่ยที่มา
ค่ะ
มันมาเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นเลยมันมานะ
มาหาหลวงพ่อ มาเมื่อไหร่คะหลวงพ่อ
เมื่อวานเมื่อวันเมื่อวันพระ
อ๋อ มาหาวันพระ
สิ้นขาดอ่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นจะมานอนไม่หลับเลยอ้วกอ้วก
อ๋อ เลยทำให้หลวงพ่อไม่สบายเลยนะคะ
เดินมาเดินมา
มาขอเหล้า แต่ไม่ได้มาบอกหวยเหรอคะ
แม่บอกหวย
ไม่บอก มาขออย่างเดียวคงหิว
ขออย่างเดียวถือกระเป๋าใหญ่เลยอ่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ด้วยกันเขาว่าโอ้อาจจะมาไม่ไปหรอกไม่เองไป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 เองเถอะ ไปทำไม ยังไปอยู่ไหนทุกวันโน่นไปอยู่มันหาไม่เจอหรอกเขาว่า นั่นแหละตั้งแต่นั้นมามาก็เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
อ๋อฝันอย่างนั้นหลวงพ่อก็เหนื่อยเลยวันนี้มาแบบโอ้
เหนื่อย
ซูบเลยนะคะ ผอมมากค่ะหลวงพ่อ
เหนื่อยอ้วกเหนื่อยอ้วก
แล้ว ฉันเกลือแร่หรือยังคะ มีไหม
ฉัน
ฉันแล้ว
ฉัน ไม่ได้ฉัน
แล้วน้องชายก็มานอนเฝ้าในคืนวันพระเหมือนกัน
ใช่ มันเฝ้าเออ น้องชายมันเฝ้าตลอด
อ๋อ มาเฝ้าตลอด แล้วรอบนี้พี่สแลบอกยังไงนะคะหลวงพ่อ
อายุอายุหลวงพี่ไม่ยังไม่ครบครบห้าสิบเก้า
หลวง อายุหลวงพี่ยังไม่ครบห้าสิบเก้า
อายุ ห้าสิบแปดอยู่ครึ่งครึ่งห้าสิบเก้านะ
ห้าสิบแปดอยู่
ซื้อดูเรื่องว่าอ๋อ
อ๋อ ให้ซื้ออายุหลวงพี่
อะไร
ค่ะ
เขาเนี่ยอาจจะมาหลวงพี่
ค่ะ
ลองดู
ลองดูพี่สแลนะคะที่เห็นในภาพนะคะ
ดูแต่ แต่แต่
ท่านผู้ชมผู้เสียชีวิตนะคะ จาก เอ่อ เรือนะคะ เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ครบรอบสองปีนะคะอีกไม่นานนี้ค่ะ เดือนกุมภามีนานี้นะคะ
เออมีนานี่
วันที่สามมีนา
เออใช่
ครบรอบที่นำเรือมาไว้นะคะ ที่วัด